นี่นะครับ อ่าบอนจะปิดไว้ปานนี้เลยจะไม่ได้ลงเลย ก็คือได้น้ำกับต่างเปล่า แต่วัน เตรียมไว้ ถึงการน้ำตอนนี้เปลี่ยมมันได้ต่างเปล่าใช่ไหมถึงนี้ก็ได้เด้งลงไปเลย ปล่อยรักเรียวันนั้นมันแตกตัว นี่นะ ประมาณนี้ แต่ว่าบุถ้าเป็นตรงนั้นคือรัดในโบปนี้ ถ้าเป็นบูลูกลูกเจือเกมเกี้ยวมันจะรัดในตั้ง นี่นะ เนี่ยประมาณเนี้ยคือปิดเม็ดเลย ก็คืออ่า ไอ้เร่งเด็ดลงให้ได้ก็โปแล้ว แต่ถ้าก้นก้นลงก็ได้ปิดน้อยๆก็ได้อย่าให้ลงมากเกินที่ลูกปลามันนั่น เนี่ยเนี่ยโบเดี๋ยวว่าโบติดมา ก็คือ คือเรเด้งให้กินทุกวันนะไม่กล้านะ ประมาณนี้ก็คือนัวไอ้นัวในในตั้ง ในตั้งโนรัด รัดจุดของเรา